กระเป๋าหนังอย่างดีเลยค่ะทุกคน นี่นะแล้วก็มีที่ใส่สายสะพายสองข้างนะคะ แล้วก็ ซิปนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นสีทองแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะเดี๋ยวมาดูข้างในกันนะคะนี่เลยเขาก็จะใส่สายมาให้ด้วยนะคะนี่นะตรงนี้จะเป็นสายยาวนะคะ เอาไว้สะพายเนาะสองข้างเลยนะคะ สายยาว แล้วก็ด้านในนะคะ ก็จะมีอีกหนึ่งช่องซิปการใช้งานนะคะ ก็คือตัวนี้ทุกคน ไว้ใส่ของได้นะคะ สะพายแบบเท่ๆนะคะ ใส่ของได้เยอะเลยนะ เดี๋ยวมาดูของได้เยอะมากเลยนะคะ
จุของ
ทุกคนใส่กระเป๋าสตางค์นะคะ ใบยาวได้นะคะ แล้วก็ใบสั้นได้นะ อันนี้คือใบยาวนะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ใบสั้นนะคะนี่ใส่เข้าไปได้สองอันนี้เลย แล้วก็มือถือนะคะ ทุกคนนี่หนึ่งเครื่องนะคะ อีกหนึ่งเครื่องนะคะ ใครมีสองเครื่องพกสองเครื่องได้เลยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะพวงกุญแจก็พกได้นะคะ ใครพกเครื่องคิดเลขนะคะ หรือว่าใครไม่พกก็แล้วแต่นี่คือใส่ได้หมดเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็รูดซิปอย่างนี้เลยจ้านี่เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบทรงสะพายอย่างนี้นะเดี๋ยวเราจะนี่นะคะ ข้างนี้ มีรูให้ประมาณหกรูนะคะทุกคนใครก็อยากได้ความยาวประมาณไหนก็ปรับเอาได้เลย ใส่แบบนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้ ประมาณช่องนี้ นี่เลยนะคะทุกคน สายยาวได้สะพายได้นะคะ สะพายโค้งตรงนี้แบบนี้นะคะสะพายไหล่แบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบสะพายยาวๆนะคะ เดี๋ยวเราก็เลื่อนตรงนี้นะคะ ลงมาก็แบบสะพายยาวได้นะ อันนี้สะพายยาวแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ เป็นสะพายแบบข้างหน้าอย่างนี้ก็ได้นะตามที่ทุกคนสะดวกเลยนะคะ อยากได้แบบทรงไหนนะสะพายข้างหรือสะพายยาวแบบนี้นะคะ ก็ ตัวนี้คือเป็นแบบหนังอย่างดีเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็แบรนด์ของเขาก็คือรู้สึกเป็น Perfect นะคะ ถ้าใครอยากได้กระเป๋าสะพายแบบทรงนี้นะคะเท่ๆแบบนี้นะก็เดี๋ยวก็แปะพิกัดไว้ให้ตะกร้าด้านซ้ายมือเลยค่ะ ตัวนี้คือหนังสวยแล้วก็งานคุณภาพดีมากเลยค่ะ